พอดีก็ผมได้รับแจ้งเหตุ
พี่นวัดใช่ไหม
ใช่ครับ พี่แล้วรถอยู่ไหน
รถ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมให้ลูกน้องพอดีผมจอดหน้างาน
อ๋อแถวไหนอะพี่
ศูนย์ราชการครับ
เบื้องต้น เดี๋ยวพาฟังผู้กองกันนะ
ครับ
คือตรงนี้นะเขาไปลงข่าวว่าพี่ชนแล้วหนีเนาะ
ไม่ว่า ไหน
ลงข่าวทั่วเมืองเชียงรายเลยแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพี่ผมเชิญพี่ไปคุยกับร้อยเวรที่โรงพักเนาะ
รอรถ
แล้วตกลงกับผู้เสียหายเขายังไงก็ พี่ก็ คุยกับผู้เสียหายเขาเองเดี๋ยวเบื้องต้นผมเชิญพี่ไปที่โรงพักก่อนพร้อมรถคันที่ชน
เดี๋ยวรอรถ พี่อย่างนี้เนาะพี่ผมไม่ดูเหตุการณ์นะ อย่างนี้เนาะ
ฮะ ผมแหกไปอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้รถพี่
ครับ
พี่ขับมาจากไหนครับ
โอเค วันนั้นอ่ะ26 ตอนตี
พี่ขับมาจากไหน
4
วันเสาร์ เดี๋ยวนะ
ครับพี่มาคนเดียวใช่ไหม
ผมไปกับเพื่อนแต่เอารถไปคนละคัน ครับ
มาจากไหนครับ
คืนวันเสาร์
แต่ไอ้กระทับกันนี่ไปเนาะ
มาจากไหน
อ่า
มาจากไหน
ใช่ไหมพี่เป็นคนขับเนาะ
ใช่ครับ
พี่เป็นคนขับนะ
ครับ
ยืนยันนะ
ครับ
ครับ
พี่ขับมาจากไหนพี่
ผมไปแถวไหนวะแถวหอนาฬิกาหรือเปล่าครับวันนั้น
มาจากไหนอ่ะ
ไม่ มาจากไหน
มันดูที่ทางมาจากบันดูเข้ามาในเมือง
ออกจากในเมืองไปบ้านดู่ครับ
อ๋อ
ตี 3เกือบตี 4เนี่ยนะพี่
ครับ
ช่วงเวลา 3:58 นาฬิกา 3:58ของคืนวัน ที่
เป็นเจ้ากันเนาะ
คืนวันเสาร์เข้าเจ้าวันอาทิตย์
อืม
คืนวันเสาร์เข้าเช้าอาทิตย์
ครับคืนวันเสาร์ครับ
ใช่ใช่คืนวันเสาร์เข้าเช้าอาทิตย์ตอนตี 4ตรงแยกน้ำมวยหลวงอะพี่
แยกไหนครับเนี่ย
แยกคิวเฮาส์อะคอนโดคิวเฮาส์อะ
ขบวยหลวงนะ
แยกนาบวยหลวงอ่ะ แยกกลางเวียงอ่ะ
แยก กลางเวียงเขาเรียกกลางเวียงใช่ไหม
ก็มาถึงยัง
ครับ
แยกเลยโรงพยาบาลเชียงราย
โอเคโอเค
อันนี้พี่จำได้ไหมเหตุการณ์เนี้ย